เดินทางแล้วนะครับ ผู้อพยพจากศูนย์พักพิงวัดใหม่เลไลทอง เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ นี่เป็นผู้อพยพนะครับผม ก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกันนะครับผม นี่ก็รอรถนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ นี่ นี่ อันนี้เป็นเด็กแรกเกิดนะครับ ที่ออกจากโรงพยาบาลได้ไม่กี่วันนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ศูนย์พักพิงจากวัดใหม่เลไลทอง ออกจากโรงพยาบาลได้กี่วันนะ แล้วก็มาที่นี่
ได้ 3 วัน
3 วันนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ศูนย์พักพิง เป็นลูกหลานหลวงพ่อสุวิชาแล้วนะครับ
14 วันแล้วก็มานี่
14 วันแล้วมานี่ อ๋อ ครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะครับ หน้าศูนย์อพยพวัดใหม่เลไลทอง วันนี้ปิดศูนย์อพยพเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ศูนย์วัดใหม่เลไลทองนะครับ ศูนย์วัดใหม่เลไลทองนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตอนนี้ก็มีเปิดเพลง ก็ดีใจกับผู้อพยพนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 11 สิงหานะครับ ก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะครับ เดินทางกลับบ้าน ก็ฝากเป็นกำลังใจกับผู้อพยพ นี่เตรียมถอยรถมาแล้ว เตรียมถอยรถมาแล้วนะครับ ผู้อพยพก็ดีใจนะครับ ที่จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ
เอาของข้างในก่อน นี่ไปเอาของข้างในก่อน
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้นำชุมชนนะครับ รวมไปถึงเทศบาลเมืองนางรองนะครับ ศูนย์อพยพพักพิงวัดใหม่เลไลทอง ร่วมกับเทศบาลอำเภอนางรองนะครับ ก็ได้ดูแลผู้อพยพจากอำเภอละหานทราย อำเภอบ้านกรวดนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ก็พี่น้องได้กลับบ้านชุดสุดท้ายนะครับ จำนวน 41 คนนะครับ ก็ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ก็ต้องยินดีกับพี่น้องนะครับ ได้เดินทางกลับวันนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับ โอเคครับผม